สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่บูธนะครับของ SABUY MONEY นะฮะอยู่กับพี่จี๊ดครับข้างๆผมเลยนะครับ
สวัสดีครับ
อยากให้พี่จี๊ดแนะนำหน่อยครับว่าโปรโมชั่นในงานของ Money Expo นี้มีอะไรบ้างครับ
สำหรับลูกค้านะครับที่มาเที่ยวงาน Money Expo นะครับแล้วก็มาที่สบายแลนด์ของเรานะครับแล้วก็เดินตรงมาที่บูธของ SABUY MONEY วันนี้เลยนะครับว่าขอเพียงท่านถ้าท่านยังไม่มีแอป SABUY MONEY เรานะครับท่านเพียงดาวน์โหลดแอป SABUY MONEY แล้วก็ทำการยืนยันตัวตนสั้นๆเองนะครับใช้เวลาไม่นานรับไปเลยครับฟรีเป็น e คูปองของเซเว่นเส้นมีมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะนะครับหรือถ้าท่านใดนะครับมีแอปอยู่แล้วนะครับเพียงเติมเงินเข้าไปนะครับสองร้อยบาทก็รับไปเลยครับ
ครับ
e คูปองของเซเว่นเส้นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทเช่นกัน
อ๋อครับ
นะครับ แล้วก็ต่อที่สองนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าท่านนะนะครับเติมเงินนะครับหรือว่าใช้จ่ายเนี่ยอย่างเช่นไปกดน้ำที่ตู้ของเราที่ตู้
ครับ
vending ของเราอะนะครับรับไปเลยนะครับคูปองเอาไปเล่นเกมคีบตุ๊กตานะครับที่บูธของสบายดิจิทัลครับผม
โอเคเลยนะครับ ก็เป็นเป็นแคมเปญดีๆนะครับที่จัดในงาน
ใช่ครับ
Money Expo นะครับกับ
ครับ
SABUY MONEY อ่าสบายมันนี่ก็สามารถที่มาที่บูธได้แล้วก็โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ
ครับผม